สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชมต้นยางนาระยะการปลูก 18 ปีนะครับแล้วความห่างของการปลูกนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10-12 เมตรนะครับ ก็วันนี้หลายท่านนะครับที่อยากจะปลูกต้นยางนา นะครับ แต่ว่า ก็อาจจะมีข้อสงสัย นะครับว่าการปลูกต้นยางนานั้นควรจะปลูกระยะ แถว นะครับ ความห่างของต้นเนี่ยระยะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบางคนก็บอกว่าควรจะปลูกประมาณสัก4 คูณ 4 เมตรนะครับบางคนก็บอกว่า4 คูณ 6 เมตรนะครับ หรือบางคนก็บอกว่าปลูกไปเลยนะครับปลูก ได้ทีเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับหลังจากนั้นค่อยสางนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าจะปลูกแบบไหนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันนี้นะครับช่อง Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชม ต้นยางนานะครับซึ่งมีระยะการปลูก 18 ปีนะครับต้นยางนา ที่ปลูกตรงนี้นะครับก็ปลูกเป็นแถว นะครับ ตามขอบถนนนะครับ แล้วก็ระยะการปลูกนั้นนะครับ ความห่างของต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 10-12 เมตรนะครับ ตอนนี้ ถ้าสังเกตจาก ลำต้น ของต้น ยางนานะครับจะเห็นว่า บางต้นก็ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ 10-13 เมตรได้นะครับ แต่ถามว่า มีความเจริญเต็มที่ไหม นะครับก็ยังไม่เจริญเต็มที่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า จากการสังเกตนี่จะพบว่า ต้นยางนาที่ปลูกเป็นแถวนี้นะครับมีทั้งหมด16ต้นเนี่ยนะครับก็จะมีประมาณ 4-5 ต้นนะครับที่ลำต้นนั้นใหญ่กว่าต้นอื่นๆนะครับแล้วก็สูงกว่าต้นอื่นๆนะครับ จากการสังเกตนะครับว่าทำไม 3-4 ต้นนี้ ถึงได้สูงนะครับแล้วก็ใหญ่กว่าต้นอื่นๆนะครับ ก็พบว่า4ต้นนี้นะครับ มีการปลูก นะครับ เช่นเดียวกันกับต้นอื่นๆนะครับก็ไม่มีความแตกต่างจาก ต้นอื่นๆเท่าไหร่นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าต้นไม้แม้ว่าจะปลูกอยู่ในระยะเวลาเดียวกันนะครับ ในพื้นที่เดียวกัน แต่ก็ใช่ว่าจะโตไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งก็อาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุนะครับเช่น นะครับต้นไม้ที่ปลูก ตรงนั้นนะครับ อาจจะ ขึ้นอยู่กับรากของต้นไม้ด้วยนะครับว่ารากของต้นไม้นั้นนะครับสามารถที่จะ หยั่งรากแล้วหากินนะครับ ไปได้ไกลหรือลึกแค่ไหนนะครับนั้นต้นไม้ถ้าเกิดว่าต้นไม้ที่มีราก แข็งแรงนะครับก็สามารถที่จะหยั่งรากลงไปลึกนะครับแล้วก็ สามารถหาอาหารมาหล่อเลี้ยงลำต้นให้สูงได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับต้นไม้นั้นๆนะครับต้นยางนาที่ปลูกตรงนี้นะครับ ก็ ดูจากทิศนะครับที่ปลูกก็คือ เป็นการปลูกตาม แนวตะวันครับต้นแรกก็ปลูกทางทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ต้นสุดท้ายก็อยู่ที่ทางทิศตะวันตกนะครับจะเห็นว่า ต้นไม้เหล่านี้นะครับได้รับแสงเต็มที่นะครับ นี่นะครับเพราะนั้นใครที่สนใจนะครับก็ สามารถที่จะปลูกต้นยางนาในระหว่างแถวนะครับ 10-12 เมตรได้ตามตัวอย่างนะครับโอเคครับถ้าทุกท่านสนใจนะครับแล้วก็ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ